แต่ไม่ใช่ช่องวิทยาวัฒน์ศรีสังนะ แต่เป็นคนที่ด่าช่องวิทยาวัฒน์ศรีสัง ดูนะ คลิปนี้เราจะช่วยคุณปาโป้เขา นี่ ไปด่าเขาทำไมจะฟ้อง YouTube ภายใน 3 วันแล้ว เออแม่ นี่ แล้วเราไปดูช่องเขากัน ไปดูช่องเขาเลย ไปดู มาดูกัน
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่าง
เปิดเสียงก่อน เสียงดังชิบหาย
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษ
โอ้โห เสียงเหี้ย เอามาจากฟ้าสวรรค์ไหนวะเนี่ย เสียงดังเกิน เบาเสียงสักหน่อยก็ยังได้ ขออภัยแค่ผมยา
อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ทุกคนครับ ผมเจอช่องหนึ่งครับ นี่ครับ Fuck you ไม่เลยนะเนี่ย Fuck you เหมือนกันยังไง ไปดูช่องเฮียแกกัน โอ้ยเฮีย 7 วิดีโอ มี 24 ผู้ติดตาม ไอ้เหี้ย มึงด่าเขาทำไมพ่อมึงไง อุ้ยสัตว์ คลิปนี้ช่วย
ขอพระทำโทษไอ้
แล้วก็ เฮ้ย นี่ไง ไปเลยครับ โอ้โห นี่ บิ๊กเก้ 256 ผู้ติดตาม วิดีโอ 2 ไม่ใช่ดิ 112 ไว้ควาย มึงดูนี่ซะ ไม่ได้ด่าทุกคนนะ แต่จะด่าคนอื่น โอเค ผมวาดรูปไม่ค่อยเก่งซะด้วย <laughs> ไอ้เหี้ย แต่ทุกคนก็จะรู้แล้วว่าคืออะไร Fuck you and tan แค่นี้แหละ ไอ้หำ ไหนดูที่ ไอ้เหี้ยด่าเขา ดูมันด่าดิ ด่าเขาพ่องไอ้เหี้ย จบ กูฟ้อง YouTube ได้นะไอ้เหี้ย